자, 지금 시작해. 조금씩 뜨겁게 두 려워하지 마.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ช่วงของ Breakfast Report โอ้โห ช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นช่วงที่ซีชอบมากเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ เวลาที่นั่งรออาหารเนี่ยส่วนใหญ่ซีก็จะพกโน้ตบุ๊กถึงๆขึ้นมาหนึ่งอันด้วยใช่ไหมแล้วก็มาวางที่ห้องกินข้าวนะคะ นั่งรออาหารไปก็นั่งเช็คเมลไปค่ะ แน่นอนว่าทุกคนนะคะช่วงเช้าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำตัวเหมือนซีเปียบเลยเนี่ยนะคะ คงจะได้รับ forward mail เพียบ แล้วก็จะมี forward mail ที่หลายคนนะคะ เคยสงสัยเหมือนซีปะหรือว่าซีเป็นคนขี้สงสัยเองว่าซีเรียนเกี่ยวกับข่าวมาก็ไม่รู้นะซีชอบสงสัยค่ะว่า forward mail เนี่ยนะบางอันเนี่ยมันจริงหรือหลอกจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ วันนี้ค่ะใน Breakfast Report เนี่ยนะคะ แนวความคิดของซีก็คือว่าจะเอา forward mail มาทีละ 1 ฉบับทุกเช้าเนี่ยนะคะซีจะเอามาวิเคราะห์ให้ดูกันว่า forward mail นั้นจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วค่ะ มากันที่วันนี้ซีได้ 1 อีเมลแล้วค่ะ อีเมลนี้อยู่ข้างๆซีเดี๋ยวซีขอดูกันนะ หัวข้ออีเมลมีใครคุ้นๆไหมคะ เขาเขียนว่าความลับของมือถือที่เราไม่รู้ เพราะว่าคนขายไม่บอก เขาอ่านว่าอย่างนี้เขาบอกว่าใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือตั้งใจอ่านให้ดีๆนะคะ เพราะว่าอ่านจบแล้วจะรู้ว่ามือถือไม่ได้มีไว้สำหรับโทรเข้าโทรออกเท่านั้น แต่ยังมีเคล็ดลับที่เพื่อนๆไม่รู้ซ่อนไว้อยู่ด้วย ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรลองเข้ามาดูกัน ไหนดูซิ เอาละ มีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อที่เขาบอกว่าเป็นความลับ ข้อที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่าหมายเลขสากลฉุกเฉินเนี่ยคือเบอร์ 112 ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทั่วโลก ถ้าเกิดว่าเราหลงอยู่ในเขตที่มันไม่มีสัญญาณเลย แล้วก็มีเหตุด่วนเหตุร้ายให้เรากด 112 แล้วมันจะหาเบอร์ให้เองโดยอัตโนมัตินะคะ แม้แต่ว่าเราล็อกปุ่มกดก็จะโทรเบอร์นี้ออกได้ เราก็รอดตายแล้ว ลองดูเลยดีกว่า 112 ตุ๊ด หุย กดได้จริงด้วยค่ะ โอเค ข้อ 1 confirm ค่ะ จริงด้วย ลืมแนะนำไปตอนต้นรายการ รายการนี้ซีจะมีคู่หูคู่หาของซีหนึ่งคนด้วยนะคะหนึ่งตัว ตัวนี้ชื่อว่าน้องจูปิเตอร์ค่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ เป็นน้องเพนกวินนะคะ จะมานั่งฟังซีเล่า มาที่ข้อ 2 กรณีที่ลืมกุญแจไว้ในรถสำหรับรถที่ใช้ remote key ถ้ารถล็อกไปแล้วแต่เรามีกุญแจสำรองอยู่ที่บ้านให้โทรไปหาคนที่อยู่ที่บ้านด้วยมือถือเราต้องโทรไปหาเบอร์มือถือของเขาด้วยนะเมื่อเขารับแล้วให้เราบอกเขาให้กดปุ่ม unlock บนกุญแจสำรองในขณะที่เราใช้มือถือให้ห่างจากประตูรถประมาณ1ฟุตนั่นก็หมายถึงว่าใช้มือถือสมมติว่าเราลืมกุญแจรถไว้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะใช้มือถือของเราเนี่ยนะโทรออกเสร็จแล้วเนี่ยให้คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ กดกุญแจแล้วใช้ยิงผ่านโทรศัพท์มือถืออย่างนั้นเหรอ โอเคเดี๋ยวลองดูค่ะสมมติซีเป็นคนกดกุญแจสำรองนี้ แล้วก็ตอนนี้ มีพี่คนหนึ่งนะคะยืนอยู่ตรงข้างๆรถซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่แม่บ้านสุดน่ารักของซี ซีก็จะโทรออกหาเขาก่อนแบบนี้ ตูด ฮัลโหล โอเคค่ะอยู่ที่รถแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์มือถือนะคะไปวางห่างจากรถประมาณ1ฟุตนะคะตอนนี้เลยค่ะค่ะตอนนี้ค่ะ โอเคนะคะ เอาละนะเสร็จแล้วซีก็จะกด unlock รถ กดค้างอ่ะ ฮัลโหลพี่คะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ ไม่มีเหรอคะอ่ะลองดูอีกทีหนึ่งนะ เอาไว้ห่างประมาณ1ฟุตข้างใกล้ๆตรงสัญญาณไหนก็ได้ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลโอเคมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ ไม่มีค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ การทดลองที่2ล้มเหลวค่ะซีขอฟันธงว่าข้อ2ไม่ work แน่นอนนะคะที่สำคัญก็คือซีเนี่ยนะคะก่อนที่จะมาอ่านเมลเหล่านี้เนี่ยก็ได้มีการโทรปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้วยเช่นเดียวกันเขาบอกว่าระบบล็อกรถในอดีตเนี่ยนะคะอาจจะสามารถทำได้ เนื่องจากระบบล็อกรถในอดีตเนี่ยเขาใช้รูปแบบของคลื่นความถี่เสียงค่ะนั่นก็หมายถึงว่าเวลาที่เราลืมกุญแจรถเนี่ยแล้วเขาบอกว่าให้โทรอย่างนี้และคนที่อยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยค่ะกดให้เป็นไปได้เพราะว่ามนุษย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงคือตัวคลื่นความถี่ตัวนี้แต่ว่าสามารถส่งสัญญาณหากันได้แต่ระบบการล็อกรถในปัจจุบันเนี่ยนะคะไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ระบบคลื่นความถี่แบบเดิมหรือว่ารูปแบบของเสียงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อ2ตกไปค่ะรู้สึกก็จะเอาไปหน่อย forward มานานแล้วยังเนี่ยเมลนี้ เอาล่ะมาดูข้อที่3ค่ะใกล้ถึงความเป็นจริงข้อที่3นี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่ากรณีที่แบตใกล้จะหมดให้กดมือถืออีกละดอกจัน3370แล้วก็สี่เหลี่ยมสำหรับมือถือโนเกีย มันจะรีดพลังงานออกมาที่ซ่อนออกมาที่ซ่อนเอาไว้ออกมาเพิ่มพลังงานให้ถ่านมากขึ้นอีก 50% แล้วมันจะชดเชยส่วนสำรอง ที่ใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ต่อไปคือเหมือนว่าชาร์จต่อไปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเอามาตุนให้เราไม่ได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรกับเครื่องของเราซึ่งเมื่อกี้ซีลองดูแล้วนะคะดอกจันเอาอีกที3370สี่เหลี่ยม ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย โอเคค่ะ เอาเป็นว่าข้อ 3 มั่วอีกแล้วนะคะ จากการที่ Cee ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาบอกว่าระบบเนี่ยนะคะ input จากปุ่มกดเนี่ย ของโทรศัพท์มือถืออย่างนี้เนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรสักหน่อยนะคะกับระบบการชาร์จพลังงานในโทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่มือถือเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับแป้นปุ่มกดคะ มองตรรกะง่ายๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครนึกภาพไม่ออกนึกภาพแล็ปท็อปของ Cee ที่วางอยู่ข้างหน้า Cee เนี่ย คุณคิดว่าคุณจะกดดอกจัน1 2 3 4 สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วแบตเตอรี่ที่ใช้ในโน้ตบุ๊กเนี่ยนะคะอยู่ดีๆมันจะ pop up ถึงถึงขึ้นมาให้เราได้ 50% เหรอคะฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะ make sense นะมันไม่เหมือนกับการที่เราไปเล่นเกม Street Fighter ตึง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 เนี่ยนะแล้วกดท่าสุดยอดเงี้ยแล้วมันปล่อยพลังออกมาได้มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ3เนี่ยนะคะ ไม่ใช่อะค่ะทำได้ช่วยบอก Cee ด้วยนะคะบอกวิธีและโชว์มาให้ Cee เห็นแบบที่ Cee กำลังทำอยู่ด้วยนะคะเอาล่ะและเหลือข้อสุดท้ายข้อ4ค่ะ เขาบอกว่าถ้าโทรศัพท์หายต้องการที่จะ ทำให้มันใช้ไม่ได้ตลอดไปเลยคือเหมือนว่าโดนสมมติว่าโดนขโมยอย่างนี้นะคะแล้วอยากจะให้มันแบบใช้ไม่ได้ตลอดกาลขโมยนี่เอาไปเปิดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยในกรณีนี้ต้องใช้หมายเลข serial number ประจำเครื่องซึ่งมี 15-17 หน่วยการที่เราจะทราบหมายเลขนี้ให้กดมีโค้ดลับอีกแล้วดอกจันสี่เหลี่ยม06แล้วก็สี่เหลี่ยมค่ะมา ดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยม กดอุ๊ย อันนี้ work ค่ะมันมี serial number โผล่ขึ้นมาด้วยล่ะและหมายเลขประจำเครื่องก็จะขึ้นมาให้เห็นทันทีเหมือนเล่นกลจริงอันนี้มีค่ะจดไว้แล้วเก็บไว้ให้ดีค่ะทีนี้ถ้ามือถือหายหรือว่าตกหล่นให้โทรไปที่ศูนย์แล้วแจ้งหมายเลขให้เขาไปเขาก็จะบล็อกเครื่องของเราให้แล้วทีนี้มือถือที่หายไปก็จะใช้ไม่ได้อีกเลย ให้ Cee วิเคราะห์ดูนะคะข้อ4เนี่ยนะคะถึงมันจะมีปรากฏ serial number มาจริงนะคะ แต่ พอ Cee ลองไปคิดจากตรรกะหลายๆอย่างนะคะถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเพื่อนลองมาทำแบบนี้แล้วมามีรายการแกล้งกันเล่นล่ะคะคือไม่ได้ล็อกจริง คนที่เขาจะมาล็อกให้เราเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นเจ้าของตัวจริงหรือเปล่าและที่สำคัญจากคำพูดของผู้เชี่ยวชาญค่ะเขาบอกว่า พอโทรไปที่ศูนย์ให้บริการเครือข่ายเนี่ยนะคะมันไม่สามารถ ล็อกมือถือได้จริงเพราะมันไม่มีระบบล็อกมือถือแบบรูปแบบเก่าเหมือนสมัยก่อนแบบว่ามีล็อก IMEI แก้ IMEI ต่อไปได้อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อ4ตกไปถูกต้องอยู่แค่ข้อเดียวคือรหัส112ค่ะ เป็นยังไงล่ะคะใครที่ได้รับ forward mail นี้หรือว่า forward mail ไหนๆเนี่ยนะคะบอกได้เลยคำเดียวค่ะว่าใช้วิจารณญาณในการอ่านมากขึ้นนะคะแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วช่วงเช้านะคะเห็นไหมล่ะมาทำกิจกรรมอย่างเช่นอ่าน forward mail เนี่ยมันก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันได้บริหารสมองแต่อย่าลืมนะคะคิดอะไรเนี่ยนะคะก็ต้องคิดให้เป็นตรรกะเป็นเหตุผลอย่าให้ใครมาใส่ข้อมูลเราเพียงอย่างเดียวนะคะเพราะว่า อย่างว่านะคะอะไรที่มันเป็นความจริงเนี่ยนะคะมันก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมีวิจารณญาณในโลกอินเทอร์เน็ตด้วยนะยะโอเค เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ น้องจูปิเตอร์ของ Cee ก็คงจะได้ข้อมูลดีๆนะคะ ก็คนที่ชอบ Breakfast Report เนี่ยนะคะ ก็จะพบกับ Cee และน้องจูปิเตอร์พิธีกรคู่หูคู่หาของ Cee ได้อยู่เป็นประจำในช่วงเช้าๆ อาทิตย์ละ1วันแบบนี้ ที่เราจะมานั่งหาคำตอบของ forward mail ให้น่าปวดหัว หรือว่าใครที่มี forward mail โดนๆส่งมาให้ Cee วิจัยก็ได้นะคะ เดี๋ยว Cee จะประเมินให้แบบถี่ยิบเลย โอเคนะ เอาล่ะ และที่สำคัญดู Breakfast Report จบแล้วเนี่ยนะคะ อย่าลืมนะ เช้าๆแบบนี้ก็ช่วยลงไปลงไปลงไปด้านล่างนะคะ คอมเมนต์ด้วย จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ Breakfast Report อาทิตย์หน้าติดตามให้ดีค่ะ วันนี้ Cee และน้องจูปิเตอร์อยู่ไหน ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายไข่ดาวกำลังมา มาเร็วๆหิว